สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ที่บีมเคยไปนะคะ ก็คือจิจิบุนั่นเองนะคะ รู้จักจิจิบุไหมที่นี่นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่เป็นเบื้องหลังของการ์ตูนเรื่องอะโนะฮานะด้วยนะคะ และครั้งนี้นะคะ รถไฟที่บีมจะขึ้นก็คือ รถไฟด่วนพิเศษสายเซบุนี่นะคะ seibuchichibu นะคะ นั่ง นั่งคันนี้นะคะ ก็จะสามารถไปถึงจิจิบุได้เลย และจิจิบุเนี่ยนะคะะลืมบอกไปนะคะว่าอยู่ที่จังหวัด saitama นะคะ ข้างๆ tokyo นี่นะคะ ก็เพิ่มตังค์เราเรียกว่าซื้อความเร็วแล้วก็ซื้อความสบายดีกว่าเนาะ เราไม่ลืมกำพืชค่ะ พี่พลอยพี่พลอยวันนี้ที่มาถ่ายรายการไดซุกิซามูไร japan ค่ะฝากรายการหน่อยค่ะ
มาเจอกันอีกแล้ว ก็ ใครอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็มาดูรายการ Daisuki Samurai Japan นะคะ ออกอากาศทางช่องไบนะคะ ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง
มีรีรันปะคะ
มี rerun นะคะ YouTube
กี่วันไหนคะ
และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจากสถานี ikebukuro จังหวัด tokyo ไปยังสถานี seibuchichibu จังหวัด saitama ด้วยรถไฟด่วนสายเซบุค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราค่ะ
ถึงสถานีจิจิบุแล้วค่ะ โอ้ยคิดถึงมาก ตรงนี้เคยมาถ่ายรายการของญี่ปุ่นนะคะ นี่ไงนะคะ เป็นสถานที่จากการ์ตูนอะโนะฮานะนะคะ คุณอยู่ที่นี่ นะคะก็จะบอกว่าที่เนี่ยนะคะ มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะคะ จริงๆเมืองจิจิบุเนี่ยเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่น่าเที่ยวมากๆเลยนะ บิมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแบบบิมชอบมาก นี่ไงที่ไปตามอะโนะฮานะอยู่นี่ สะพานนี้จำได้ไหมที่เมมมะมายืนนะคะ และที่แรกที่บีมมาคราวนี้นะคะตั้งแต่นี่ไง สะพานที่เมมมะมายืนนะคะ จากเรื่องอะโนะฮานะ นะคะ ที่นี่ก็เป็นบ้านเกิดของผู้เขียนนะคะ แล้วก็ได้เป็นที่ที่ออกออกในการ์ตูนด้วยนะคะ แล้วก็มีคนมาตามรอยกันเยอะนะคะ
และกิจกรรมต่อไปของบีมในวันนี้นะคะ ก็คือการทำอุด้งด้วยตัวเองค่ะ
มาทำอุด้งมาทำอุด้งนะคะ กินข้าวกลางวันนะคะ เป็นอุด้งทำมือ บีมเคยทำแต่โซบะนะคะ ยังไม่เคยทำอุด้งเลย อุ้ยเราต้องทำอุด้งแบบญี่ปุ่นมากเลยอะนั่นคือเขาเตรียมให้เราใช่เปล่าดูดิโอ้โห เหมือนเป็นห้องฝึกวิทยายุทธนะบอกเลย
よろしくお願いします。
はい。はい、それでは今日はね、えー、うどんを作ってもらいます。日本でね、とってもたくさん食べられてるね、食べ物なんで、あの昔はうどんはだいたい自分の家でね、お、お家で作ったんです。い、うん、今はコンビ、スーパーとかコンビニとかでこう買ってきて食べるんだ。あとはうどん屋さんに行って食べるけど、昔は家でお母さんとかおばあちゃん、こう食事の支度で、この今日これからやってもらうのをあの作りました。とにかくね、うどん美味しくするためには早く作るってのがとっても大事です。
はい。えー、
うん、
要領ですか。
なんでですか？
スピード。
はい。スピード。
あんまりゆっくりしてるとね、出してる時間が長くなるでしょ。
どうしてですか？うん。うん。はいはい、ああ。
そうすると乾燥してきちゃう、乾いちゃうの、この生地が。
はいはいはい。
ああ、変売なんですね。
はい。
これはね、うどんもあのそばも一緒なんだけど、
うん。
はい。
あんまり味が悪くなる原因の一つなので、とにかく作り始めたら早く作る。
うんうんうん。はい。
はい。
はい。
うどんは作る人が違うと結構味が違いますから、出来上がりが
そうなんですか。
はい。
はい。
差がつくので、
はい。
あのそれぞれ後で食べるとあの味も違うと思うんで、頑張ってね、
わかりました。
はい。
美味しく。
はい。
ก่อนอื่นก็ต้องใช้น้ำหนักตัวของเรากดไปที่แป้งก่อนค่ะ จากนั้นก็นวดแป้ง แผ่แป้ง ตัดแป้งตามที่อาจารย์สอนค่ะ แล้วก็ม้วนเส้นใส่แพ็คให้สวยงามค่ะ
นี่ของบีมทำเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะก็เอามาต้มนะคะ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ แล้วก็เราก็ดูกันว่าเส้นใครใหญ่เส้นใครเล็กนะคะ
ยังไม่นะ
ก็ปรับ
ยัง
ยังยัง
เวลากันไปตามนั้นนะคะ น่ากินไหม หอมมากเลย
อืม うまっ。
ทานนะคะ
いただきます。
いただきます อืมกินแล้วรู้สึกว่าแบบ
あ、僕はใจดีมาก
รู้สึกถึงความอบอุ่นและความใจดีของคุณโอคุโดะ
โอ
มันลึกซึ้งมาก
้
พอได้ลองทานดูแล้ว รสชาติของเส้นแตกต่างไปตามคนทำจริงๆด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะบีมก็มาอยู่ที่สถานีนากาโทโระแล้ว เห็นเปล่า เป็นสถานีที่หน้าตาญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัด saitama เหมือนกันนั่นแหละ จากจิจิบุมาก็แป๊บหนึ่งไม่นานนะคะ ที่ดังๆนะคะ ก็คือนั่งเรือนะคะ ล่องแก่งเบาๆนะคะ แล้วก็มีศาลเจ้าที่โด่งดัง ก็มีจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยมากๆนะคะ ก็ราคาตามคอร์สอะค่ะ มีคอร์ส เอ บี หนึ่งพันหกร้อย เยนสำหรับผู้ใหญ่นะคะ คอร์ส ซี สามพัน เยนสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็เด็กก็ลดราคาลงมาตามที่เห็นนะคะ
はい、それでは皆さんこんにちは。
こんにちは。
はい、じゃあ本日は長瀞ライン下りご乗船ありがとうございます。じゃあこの距離ね、さんキロ下っていきます。
はい。
今日の乗船時間がだいたいにじゅっぷんぐらいですね。
あー。
โอ้
จากนั้นเราก็ไปชมใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆกันต่อที่สวนสาธารณะซึคิโนอิชิโมมิจิค่ะ
นี่ค่ะเราอยู่ที่ศาลเจ้าโฮโดซัง จินจะนะคะ เป็นศาลเจ้าที่เน้นเรื่องเงินทองนะคะ อุ้ยแม่ค่ะพี่ <laughs> เรื่องสมบัติอะไรอย่างนี้นะคะ โห แต่ว่าตรงเนี้ย ต้นเมเปิลสวยมากเลยอะค่ะ
มาถึงศาลเจ้าทั้งทีก็ต้องขึ้นไปไหว้ขอพรกันหน่อยค่ะ ศาลเจ้าโฮโดซังนี้เก่าแก่เกือบ สองพัน ปี และเป็นที่รู้จักกันในฐานะศาลเจ้าแห่งโชคลาภ มีผู้คนหลั่งไหลกันมาขอพรมากมายเลยล่ะค่ะ ขอพรเสร็จก็เริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้บีมกำลังเดินทางไปยังที่พักในวันนี้ค่ะ ได้ยินว่าพิเศษมากๆเลยด้วย และที่ที่บีมจะพักในวันนี้นะคะ คือมิยาโมโตะเคะหรือบ้านของตระกูลมิยาโมโตะ ซึ่งปัจจุบันนี้คุณมิยาโมโตะคาซุเทรุเป็นผู้ดูแลอยู่ แล้วคุณมิยาโมโตะเนี่ยนะคะ เคยเป็นอดีตนักกีฬาซูโม่ที่ได้รับรางวัลมาแล้วมากมายด้วยล่ะค่ะ ภายในจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นโบราณและมีออนเซ็นด้วย บรรยากาศอบอุ่นและน่าอยู่มากๆเลยค่ะ
อันนี้เป็นชาเขาเรียกว่าชาพลังงานสำหรับแบบ
私はこれありがとうございます。
อ๋อ
คนที่เล่นซูโม่อะค่ะ ก่อนที่เขาจะขึ้นแข่งขันก็
อืม
縁起のいい
ต้องดื่มก่อน
縁起のいい
อ๋อ
茶です。
茶。
ทำให้โชคดีมีชัย
茶に茶。
โอ้หอม
นี่
あ、冷たくて美味しい。
はい。
いえ、
อืม
<laughs>
อร่อยมาก
สดชื่น อัน
เรากำลังนั่งอยู่บนแท่นหนึ่งแสนเยนนะคะ
軍船円。
อุ้ย
これ、
軍船円って言うんですか？
これ軍船。
หนึ่งแสน
これ、でもこれって何が入ってるんですか？高いって、これ何が高いんですか？
はい。あれやっぱこのね、色を抜くのが高いんです。この染め抜きって、
อ๋อ
ああ。
染めてから抜くんですよ、色を。
お
แล้วแบบเป็นการที่เขาเขาผลิตแบบว่านั่งแล้วนั่งกี่ปีก็ไม่ยุบอะ
ใช่ ห้า
อือ
ค่ะมันก็จะแบบ
ปีห้าปี
หือ
คือเขานั่งมาห้าปีแล้วมันก็ยังพองอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับโอ้้สุดยอด
โอ
และต่อไปนะคะ บีมได้พบกับกิจกรรมแปลกใหม่อีกแล้วค่ะ นั่นก็คือการแปลงร่างเป็นนักแสดงคาบุกิ คาบุกิเป็นศิลปะการแสดงละครอันเก่าแก่ของญี่ปุ่นประเภทหนึ่ง ประกอบด้วยการขับร้อง การร่ายรำ เป็นละครเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับชาวเมืองเป็นหลักค่ะ และนักแสดงคาบุกิก็ต้องเป็นผู้ชายทั้งหมด แต่การทดลองแต่งกายเป็นนักแสดงคาบุกิแบบที่เราไม่ได้ขึ้นบนเวทีจริงๆ สำหรับผู้หญิงก็สามารถทำได้ค่ะ บีมก็เลยขอรับโอกาสนี้ไว้ แปลงร่างเป็นนักแสดงคาบุกิครั้งหนึ่งในชีวิตก็แล้วกันนะคะ
เป็นไงคะ เข้าไหมคะ
มาครั้งนี้ได้แต่งตัวเป็นนักแสดงคาบุกิ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
หลังจากที่เราแต่งตัวเป็นคาบุกิไปเมื่อกี้แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนชุดเร็วมากเป็นสาวญี่ปุ่นอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ล้างหน้าแต่งหน้าใหม่ด้วยในเวลา สิบห้า นาทีนะคะ แต่สีอันนั้นมันเป็นสีแบบทาตอนที่เขาแบบว่าเชียร์ฟุตบอลกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยล้างออกง่ายเนาะพี่พลอย โดนน้ำมันก็ออกแหละ แล้วเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ เวลากินข้าวเนี่ยที่เรียวคังอะไรเงี้ยนะคะ ก็นิยมนะคะใส่ยูกะตะลงมากินข้าว
มาดูกันค่ะว่าอาหารเย็นของบีมวันนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห มีแต่ของน่าทานเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อะไรคะ
พิสดารมาก
ค่ะ
ปลาคาร์ฟของซ้ำ
どうぞ。
นี่กรอบอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนแซลมอนไม่เหมือนทูน่า นึกภาพเป็นเป็นมันกำลังว่ายอยู่เลย
ไอของโปรดต้องเก็บไว้กินทีหลัง
เมื่อกี้เขาเกือบเก็บไปแล้วน่ะ
อืม
และแล้ววันแรกของทริปนี้ของบีมก็จบไปแบบฟินๆค่ะ ขอตัวทานข้าวและไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะบีมก็จะมาเก็บผลไม้หลังจากที่เมื่อวานกินปลาคาร์ฟเข้าไปแล้ว <laughs> นะคะ ต้องเอาผลไม้มาล้างท้องแล้วค่ะ เมื่อวานพักที่ออนเซ็นสบายมาก แนะนำให้มาเลยนะคะ นอนสบายสุดๆ อันนี้เขาก็จะมีให้ดูนะคะว่าวันนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ มีกินข้าวกลางวัน ฝึกทำโซบะอุด้ง เก็บองุ่น เก็บเห็ดชิทาเกะนะคะ ตกปลานะคะ ขุดมันนะคะ ฝึกทำคอปเตอร์ไม้ไผ่นะคะ แล้ววันนี้นะคะก่อนแรกเลยที่บีมจะไปก็คือจะไปเก็บเห็ดชีทาเกะนะคะ รู้จักเห็ดชีทาเกะไหม จริงๆอ่ะบีมไม่ค่อยเชี่ยวชาญศัพท์พวกเนี้ย แต่เห็ดชีทาเกะเนี่ยนะคะ ก็คือเห็ดหอมนั่นเอง ค่าเข้าสวนเก็บสามร้อยกรัม เจ็ดร้อยเยน สองร้อยกรัม ห้าร้อยเยน
ここの部分を持って、こうひねって取ります。
เอ้ย เห็ดแฝดวะเนี่ย ดูดิมันติดกัน เฮ้ยมันอยู่อันเดียวกัน เอาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม้เขาไปไว้ด้วยแล้ว หนึ่งอัน อ๋อ มันอยู่รูเดียวกันจริงด้วย นี่ไง แต่มันไม่ออกมาเป็นแฝด นี่ค่ะ เห็ดหอม เห็ดชีทาเกะ อุ้ยเกินเหมือนกัน นี่ขนาดเก็บมาแค่ไม่กี่อันนะ เห็ดมันอันใหญ่ ประมาณสองเกือบครึ่งนะคะ กินดิบๆแล้วจะท้องเสีย เอาไปลวกก่อนนะคะ นี่ค่ะมาถึงสวนองุ่นแล้วนะคะ ก็เขาว่าองุ่นนี่จะพีคสุดก็ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ บีมก็นึกว่าเป็นฤดูร้อนมานานแสนนาน จริงๆมันเริ่มตั้งแต่ฤดูร้อนเนาะประมาณเดือนแปดนะคะ มันก็จะมีองุ่นมีหลายพันธุ์มากนะคะ ก็จะเป็นตามช่วงเช่นช่วงนี้พันธุ์นี้อร่อยพันธุ์นั้นไม่อร่อย ที่นี่นะคะ เก็บองุ่น สามสิบ นาที หนึ่งพันสองร้อย เยน กินไม่อั้นนะคะ อิ่มเมื่อไหร่ค่อยไปแล้วกัน และนอกจากนี้นะคะ นอกจากพันธุ์ที่ให้เก็บได้แล้วเนี่ย ก็ยังมีพันธุ์อื่นๆที่เขาเอามาวางไว้ให้เรากินไม่อั้นด้วยนะคะ โอเรียนทารุต้านะคะ
ちょっと一回もう一回取った方がいい。
ทารุสตา เซโตไจแอนส์ อันไหนอร่อยสุด
อันนี้
เนาะพี่ก็ว่าอันนี้อร่อยสุด อันเนี้ยทุกคนนึกถึงน้ำองุ่นแบบที่เขาใส่น้ำตาลเยอะๆอะ อันเนี้ยคือแบบอย่างกับฉีดน้ำตาลลงไปอะ อร่อยมาก ชาอิงมาสคัตโตะจำไว้เลยนะคะ ถ้าเจอต้องซื้อ กิโลละ สองพันสองร้อย เยนนะคะ ที่นี่ขาย กินมาหลายลูกมันหวานทุกลูกที่กินเลยเนาะ
関根。
ชิมผลไม้กันไปแล้วเป็นออเดิร์ฟนะคะ เราต้องมาปิดท้ายกันด้วยอาหารกลางวันกับเมนูเด็ดของที่นี่ บาร์บีคิว เย้
อันนี้เป็น หินลาวานะคะ ที่ทำมาจากภูเขาไฟฟูจิ มันไม่ใช่ตะแกรง มันสามารถปิ้งบนนี้ได้เลย
乾杯で
เย้ เพื่อกลางวันมื้อนี้ที่ดีของเรา เย้ แตกเข้าไป เอานะคะ
どうですか？これ美味しいよね。
อืม
美味しい？
อืม
うん、
อืม
うん、うん、甘い。
ไปเก็บมาเมื่อกี้
うまい。
เป่าก่อน
香りがいいよ、香りが。
อืม
うん。อร่อย
อร่อย
甘い。
หวานมาก โอ้
งั้นบีมขอตัวไปทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับ tokyo แล้ว ทริปตะลุยเมืองจิจิบุของบีมในครั้งนี้สนุกสุดๆเลยค่ะ ขอขอบคุณบริษัทรถไฟเซบุ กล้องถ่ายรูปโอลิมปัส และรายการไดซุกิซามูไร japan ผู้สนับสนุนในครั้งนี้มากๆนะคะ และสำหรับทริปนี้บีมก็ได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการไดซุกิซามูไร japan ด้วยล่ะค่ะ ติดตามรายการได้ทางช่อง Bright ที วี ทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา หรือทาง YouTube Channel ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวที่จิจิบุกันนะ เป็นที่ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่ไม่ไกลจาก tokyo นะคะ อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกัน นี่บีมเก็บเห็ดมา <laughs> เห็ดจากที่เมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ติดตามบีมได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากรถไฟสายเซบุเอาไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย